สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้พบกับผมสมชายจากช่องรีวิวที่ดินขอนแก่นรัน Property นะครับ วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมาดูที่ดินแปลงหนึ่งนะครับถือว่าทำเลดีมากแล้วก็เป็นที่ดินที่มีหน้ากว้างมากครับติดถนนมิตรภาพเลยครับ ที่ดินแปลงนี้จะอยู่ที่บ้านโนนกล้วยหอมตำบลบ้านแฮดอำเภอบ้านแฮดจังหวัดขอนแก่นนะครับ อยู่ไม่ไกลจาก โรงพยาบาลสิรินธรนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินชมหน้าแปลงเลยนะครับ ไปครับ ที่เห็นขวามือนี่ก็คือ ถนนมิตรภาพนะครับ นี่นะฮะรถวิ่งผ่านไปผ่านมานะครับ ถนนมิตรภาพเป็นถนนหมายเลขสองนะครับ เป็นถนนเส้นสำคัญของภาคอีสานนะครับ เชื่อมหลายจังหวัดสำคัญนะครับ ที่ดินของเราจะอยู่ติดถนนมิตรภาพนะครับ แปลงนี้เลยครับ ตามแนวเสาไฟนี้ไปครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินดูตั้งแต่แนวเขต จุดเริ่มต้นจนถึงจุดสิ้นสุดนะครับ ด้านหน้านี่ เป็นทางรถวิ่งนะครับตรงนี้นะเป็นทางดินรถ รถใหญ่สามารถเข้าได้นะครับรถเก๋งก็เข้าได้นะครับตรงนี้ ลักษณะการวางรูปแปลงที่ดินนะครับ โฉนดสามใบนะครับเรียงตัวกันสวยมากเลยนะครับโฉนดด้านหน้านะครับสองใบแรกจะอยู่ติดถนนมิตรภาพนะครับ มีเนื้อที่สองไร่ กับสามไร่นะครับ แล้วก็โฉนดใบที่สามจะอยู่ด้านหลังนะครับ หันด้านข้างยาวเข้าหาสองโฉนดแรกนะครับ โฉนดด้านหลังเนื้อที่สามไร่สองงานสี่สิบหกตารางวานะครับ เนื้อที่รวมสามโฉนด แปดไร่ สองงานสี่สิบหกตารางวานะครับ หน้ากว้างติดถนนมิตรภาพประมาณหนึ่งร้อยสามเมตรนะครับ ด้านข้างลึกเข้าไปประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบสี่เมตรนะครับ ส่วนด้านท้ายนะครับ จะกว้างประมาณเกือบหนึ่งร้อยสิบเมตรเลยทีเดียวนะครับ อันนี้วัดจากระวางนะครับเป็นขนาดพื้นที่โดยประมาณนะครับ แนวเขตที่ดินนะครับจะเริ่มจากตรง รั้วเขตของเพื่อนบ้านตรงนี้นะครับสังเกตง่ายครับนะเพื่อนบ้านเขาจะล้อมรั้วไว้นะครับเป็นรั้วไม้นะครับ นี่นะฮะตรงนี้นะครับ ของเรานี่จะยาวไปนี่นะครับจากนี่ยาวไปตามแนวเสาไฟแรงสูงนะครับ จนไปสุดตรงทุ่งนานะครับ นะหน้ากว้างตรงนี้ประมาณ หนึ่งร้อยสามเมตรเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวผมพาเดินดูหน้าแปลงนะครับ เดินดูไปจนสุด ฝั่งทางทุ่งนานะครับ เนื้อที่ ที่ดินแปลงนี้จะประกอบไปด้วยโฉนด นสสี่จนะครับโฉนดครุฑแดงสามใบนะครับ รวมกัน เนื้อที่ แปดไร่สองงานกับสี่สิบหกตารางวานะครับ ติดถนนมิตรภาพเลยครับ ถือว่าเป็นทำเลดีมากเลยนะฮะ โซนนี้ จะเป็นโรงงานเป็นโกดังเป็นห้างร้านขนาดใหญ่นะครับ เป็นทำเลที่เหมาะมากนะฮะอยู่ระหว่าง อำเภอบ้านไผ่ นะครับ กับตัวจังหวัดขอนแก่นนะครับ วิ่งถนนมิตรภาพ เข้าไปจังหวัดขอนแก่นนี่ใช้เวลาประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะครับ ห่างขอนแก่นประมาณ ยี่สิบห้า กิโลเท่านั้นเองครับ ห่างโรงพยาบาลสิรินธรประมาณ สามจุดห้า กิโลนะครับ แล้วก็ห่างจากสภ.บ้านแฮดประมาณ สองจุดห้า กิโลเท่านั้นเองครับนี่นะฮะเดินมาสุดแนวแล้วครับ นี่จะมาจดตรงนี้นะครับ จะมีแนวเขตที่เป็น รั้วคอนรั้วเสาปูนตรงนี้นะครับยาวลึกเข้าไปตรงนี้เป็นของ เพื่อนบ้านนะครับจะทำนาอยู่นะฮะ โฉนดเราจะเริ่มตรงนี้นะครับสังเกตง่ายก็คือเป็นที่ดินที่ปลูกยูคาไว้นะครับเต็มพื้นที่นะครับ แปดไร่สองงานสี่สิบหกตารางวาครับที่ดินแปลงนี้ หันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้นะครับติดถนนมิตรภาพโฉนดครุฑแดงนสสี่จ สามใบนะครับเรียงตัวกันสวยงามมากนะครับ การจัดรูปแปลงสวยเลยทีเดียวนะครับ ลักษณะรูปแปลง เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ นี่คือลักษณะภาพมุมสูงภาพโดรนนะครับ ด้านหน้าติดถนนมิตรภาพ หลังจากพาเดินชมหน้าแปลงกันเรียบร้อยแล้วนะครับเราเห็นลักษณะรูปแปลงกันแล้วนะครับทั้งด้านหน้าแล้วก็มุมสูง คราวนี้เรามาดูในส่วนของราคาขายนะครับ ที่ดินแปลงนี้ขายในราคาไร่ละ สามล้านเจ็ดแสน บาทนะครับ ขายยกแปลงนะครับ ราคานี้สามารถต่อรองได้นะครับ ค่าโอน ผู้ขายออกให้นะครับ ราคานี้สามารถต่อรองได้ครับ ใครสนใจที่ดินแปลงนี้สามารถติดต่อ เจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับ นะฮะที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สาม สาม เจ็ด ศูนย์ แปด เจ็ด นะครับ โทรติดต่อสอบถามพูดคุยต่อรองราคากันได้เลยนะครับ ถือว่าเป็นที่ดินที่มี ขนาดที่ ใหญ่กำลังดีแล้วก็หน้าแปลงกว้างนะครับพื้นที่สวยครับ ติดถนนมิตรภาพเลยครับนะสาธารณูปโภคมีครบนะครับทั้งไฟฟ้าอยู่ด้านหน้าแปลงนะครับ อนาคตถ้าถนนมิตรภาพขยายเนี่ยรับรองครับเส้นนี้อยู่ติด ถนนจะอยู่ติดหน้าแปลงเลยนะครับ สวยเลยทีเดียว เข้าขอนแก่นนี่ก็ขับรถบนถนนมิตรภาพนะครับใช้เวลาประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีเท่านั้นนะครับ จะออกไปนครราชสีมาก็ สะดวกนะครับ หลังจากที่พาชมแปลงจนทั่วแล้วนะครับ นะฮะเป็นไงบ้างครับที่ดินแปลงนี้ ทำเลดีไหมครับสวยถูกใจไหม ถ้าใครสนใจก็ติดต่อตามเบอร์โทรที่ให้ไว้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สำหรับใครมีใครมีที่ดินอยากจะประกาศขายนะครับอยากจะให้เราไปรีวิวให้ติดต่อมาได้นะครับตามเบอร์โทรแล้วก็เบอร์ไลน์ตามนี้นะครับ สามารถไปถ่ายไปรีวิวให้แล้วก็เอาโดรนบินถ่ายภาพมุมสูงนะครับเห็นบรรยากาศสวยๆของที่ดินนะฮะเพิ่มโอกาสในการขายนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปต่อไปนะครับจะมีที่ดินแปลงไหนสวยๆมาให้คุณผู้ชมดูอีกรอติดตามกันด้วยนะครับกับ Run Property รับรีวิวที่ดิน ทั่วประเทศ ครับสวัสดีครับ